ครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็มีเกมมานำเสนออีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม Devil Eternal เฮ้ยไม่ใช่ใช่ปะวะ Devil Hunter Eternal War นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับเป็นแนว MMORPG เวอร์ชัน mobile นะครับผมอ่า confirm ดาวน์โหลดก่อนเนาะเกมนี้ก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีเวอร์ชันภาษาไทยนะผมยังอยู่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีใน Play Store หรือว่าอาจจะมีแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมกว่าจะหาเกมนี้มาได้นี่ใช้เวลาถึง สองสาม วันเลยนะครับเป็นในเกมรูปแบบ Open World หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมด้วยกันเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงกราฟิกสวยหรือเปล่านั้นไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จแป๊บนึงเนาะครับผมหน้าล็อกอินก็จะมีให้ล็อกอินที่ Century Game ก็เป็นล็อกอินระบบหนึ่งแล้วก็ระบบ Facebook แล้วก็ระบบ Google Play Store ของเรานะครับผมผมใช้เป็น Google Play Store แล้วกันครับผมหลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วมันก็จะเด้งหน้าขึ้นให้ confirm นะครับผมโอเคเรา confirm เราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผม New Server หรือว่าจะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งถึงร้อย ศูนย์ถึงห้าสิบ หนึ่งถึงร้อย ห้าสิบถึงร้อย ศูนย์ถึงห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดถึงร้อยนะครับผมหนึ่งถึงห้าสิบแดงหมดเลยเหรอเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียทั้งหมดเลยนะครับผมมีภาษาไทยด้วยอ่าอ้าวนี่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะผมเซิร์ฟเวอร์ที่สิบสองก็เล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยนี่แหละแล้วก็ Enter Game เลยนะครับผมอ่ารูปแบบเกมก็จะมีตัวละครให้เลือกนะครับผมมีมีสายอะไรบ้างวะมีดาบใหญ่นะครับผมแล้วก็มีอะไรวะเนี่ยธนูเหรออ่าเวทคาถานะผม sorcerer หรือเปล่าแล้วก็มีนี่มันคือตัวอะไรวะตัวอะไรวะทุกคนมันคืออะไรอะตัวอะไรนะไม่รู้เหมือนกันลองไปเล่นดูแล้วก็สุดท้ายนะครับผมธนูมีสี่สายให้เลือกด้วยกันนะครับผมแล้วก็เราเล่นเล่นตัวอะไรดีกราฟิกในรูปแบบ สาม ดี นะครับผมอลังการมากเลยนะเราเล่นธนูแล้วกันนะครับผมตั้งชื่อเลยแล้วกันนะครับผมชื่อเออชื่อนี้แหละชื่อไปเถอะตั้งไปนะผมแล้วก็กด enter game หลังจากที่กด enter game แล้วมันก็จะให้ดาวน์โหลดนิดนึงหรือเปล่าไม่ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตั้งค่ากันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอ่ามุมซ้ายก็จะเป็นเมนู quest นะครับผมแล้วก็เฮ้ยปีกสวยซูมได้ไหมเนี่ยตั้งค่าตรงไหนวะมีระบบปาร์ตี้ทีมนะครับผม เอ็น เอ Info System ระบบการระบบการพูดคุยก็มีเอ่อแล้วก็ตั้งค่าตรงไหนวะ <laughs> อ่า setting นะครับผมเจอละเจอละ อ้าวให้ดาวน์โหลดเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ปล่อยให้มันดาวน์โหลดไป แล้วก็คลิกขวา Auto Quest ได้เลยนะครับผม มุมมองเราปรับได้ไหมเนี่ย ก็เป็นเกมแนวแบบ แบบแบบยังไงวะ แบบคือไม่ทำให้เราหัวร้อนมากจนเกินไปนะครับผมกับการเล่นเกม เป็นเกมแบบ เฮ้ยเวลหกแล้วเว้ย แป๊บเดียวอะไรวะ เร็วจังวะ นี่คือบอสเหรอ เราสามารถปรับมุมมองได้หรือเปล่า skill ก็มีทั้งหมด สี่ skill ด้วยกันนะครับผม อ่า skill หนึ่ง skill สอง skill สาม skill สี่ แล้วก็มีการหลบหลีกให้เราหรือเปล่า นี่คืออะไรวะ เวลร้อยเลยเหรอ unlock เวลร้อยนะครับผมปลดล็อกอะไรไม่รู้เวลร้อยเนี่ย แล้วก็มี map map นี่ อะไรวะ โอ้โห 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 โอเคครับผมไม่เป็นไร เราทำ quest กันต่อไป ผมอยากรู้มันปรับมุมมองได้หรือเปล่า แค่นั้นแหละ ได้อะไรมาวะเนี่ย นี่สู้ใครวูคองเหรอ สรุปจะปรับกราฟิกให้ดูว่าจะปรับได้เปล่าเนี่ย อ่า มาแล้วครับผมกราฟิกนะครับผม นี่คือ High ระดับ High แล้วนะครับผม High High ระดับ High กราฟิกแล้วนะครับผม ก็ภาพอยู่ประมาณนี้นะครับ กดออกเลยแล้วกัน โอเค มันคุ้นๆหรือเปล่าว่าเกมนี้มันเหมือนเกมอะไรวะ มันเหมือนกับเกมอะไรไม่รู้ผู้ชม มันคุ้นๆนะครับผม มีขี่ม้าด้วยเหรอ มีขี่ม้าด้วยเหรอ อะไรวะ มีเติมตังค์ด้วยนะผม มีเติมตังค์ โอ้โห ระบบเติมตังค์นี่มึงทำดีชิบหายเลย เกมทุกเกมนะครับผม ระบบเติมตังค์นี่มันจะโคตรดีเลยนะผม เติมตังค์เติมง่าย เติมได้ไว โอ้โห ดู skin สิครับ โอ้โห อย่างสวย เตียวเซียนหรือเปล่าเนี่ย เตียวเซียนบอกไวโอเลตนะ ใช่ปะ คือ skin มันอย่างสวยเลยเว้ย แค่คุณเติมตังค์คุณก็ได้ skin มาแล้วนะครับผม เฮ้ย โอเค เปิดแล้ว เลเวลสิบห้าเปิด skill สามนะครับผม มี shop นะครับผมร้านค้าอ้าวต้องโหลดเองเหรอโอ้อะไรวะเนี่ย ถ้าไม่โหลดเออถ้าไม่โหลดถ้าไม่เติมตังค์มันก็ไม่มี skin เทพๆให้เล่นนะผมแล้วคือสรุปมันต้องเติมตังค์นะ ถึงจะได้ skin เทพๆมาเล่นนะครับผม เนื้อเรื่องก็ อะไรประมาณนี้นะครับผม เกมนี้มันคุ้นๆว่ารู้สึกว่าจะเจอใน Play Store หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ แต่ skill มันสวยอยู่นะ คือปัญหาคือไม่รู้ว่าปรับมุมมองยังไงนะตรงเนี้ย งงชิบหายเลย คือเราต้องสู้กับบอสอ่ะ อันนี้คืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเก็บกล่องเก็บกล่อง ได้เฮ้ยอาวุธ เฮดโด เราได้อาวุธมาด้วยเว้ย อาวุธสามารถ drop ได้ตาม monster เลยนะครับผมตาม dungeon ใช่ป่ะเมื่อกี้ตามที่เห็นเลยนะครับผม มันถึงเวลร้อยห้าสิบเลยเหรอ เกมอะไรวะเนี่ยเลเวลร้อยห้าสิบ คือคุณภาพกราฟิกมันสวยนะผมแต่ไม่รู้ว่าปรับมุมมองยังไงทุกคนก็ลองไปปรับดูแล้วกันนะครับผม ก็เอาสักเวลยี่สิบผมก็น่าจะพอละ เราจะไปเล่นแบโซแล้วนะครับผมแบโซก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวันเมื่อวานแล้วมั้งใช่ปะ ไม่เมื่อวานก็สองวันก่อนนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้เข้าเลยนะ อ่าเลเวลอ้าวยี่สิบสองแล้วหรอว่าจะเอายี่สิบครับผมกราฟิกก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม เกมอะไรวะเมื่อกี้ ลืมชื่อเกมนะผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะครับผมสำหรับเกม mobile หรือใครจะเล่นผ่าน พี ซี ก็ผ่านโปรแกรมได้เลยนะครับผม โอเคกราฟิกก็จะประมาณนี้นะผม ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวสู้กับบอสตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ quest ก็สามารถเปิด auto ได้เลยนะครับผม หรือจะเล่นเองก็ได้นะครับผมปิด auto แล้วก็เล่นเนาะประมาณนี้ มีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกมากมายกราฟิกสวยงามอลังการ เซิร์ฟเวอร์ไทยน่าจะมีใน Play Store นะครับผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ครับผมวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ถ้ามีเกมดีๆหรือเกมภาพสวยๆกราฟิกที่มันโอเคโอเคนะครับผมผมจะเอามาแนะนำอีกนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอวันไหนนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ